เฮ้ยอ่ะร้อนเลยนะเพื่อน ร้อนเหรอ เฮ้ยทุกคน อันนี้มันลงครับผมแต่เราไม่รู้ว่ามันได้ปลาไหมนะ
เฮ้ยจัดดูปลาแล้วเนี่ยเราจับดู
นี่ไปเลย
เนี่ยเว้ย ก็เธอเด้อ
อ่า
โอ้โห
เว้ย
โอ้โห
เว้ยเว้ยทุกคน
มันใหญ่อะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสอน Y.O. Chit นะครับผมอ่ะทุกคนก็ในวันนี้นะผมเราจะมาดักกระดักยักษ์นะครับผมก็เป็นกระดักที่เขาดักปลายักษ์นะทุกคนก็ที่นี่เขาก็ดักไว้อันหนึงนะครับผมแต่มันยังไม่ลงนะครับผมนี่นะก็ในวันนี้นะผมก็กระดักที่เราจะมาเอาก็คือเป็นกระดักตัวนี้นะครับผมนี่มาดูที่นี่ทุกคน นี่คือเราจะใช้ตัวนี้เลยทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับผมน้ำมันขึ้นนะครับผมเขาก็ดักไว้นะผมแต่ตอนนี้น้ำลดลงมันก็อยู่บนบกนะครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาย้ายที่นะครับผมก็นั่นแหละทุกคนก็ในวันนี้เราก็ได้อยู่กับผู้ชาวประมงนะครับผมเขาเป็นผู้ล่าปลาอะไรต่างๆนี้นะในแม่น้ำนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีปลาอะไรเยอะนะทุกคนถ้าสมมติเราวางก้อนหินไว้แบบนี้ นี่มันก็จะมีน้ำหนักเห็นไหม นั่นแหละทุกคนคือแบบตอนนี้พี่เขาก็ทำอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับผม นี่ เราจะมาใส่ที่นี่ นั่นแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปดักกันเลยดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะผมนั่นแหละเดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคนมา ที่เขาคือเป็นชาวประมงอะไรต่างๆนะผมก็ดูในเรือนะผมก็จะมีก้อนหินจะมีอะไรต่างๆเพื่อที่มาทำเป็นฟองน้ำนะทุกคนส่วนข้างหน้าก็จะมีตะข่ายอะไรต่างๆนี่นะผมแล้วก็ก้อนหินอะไรต่างๆเพื่อที่จะไปดักตะข่ายเรืออะไรนี่นะพี่เขาก็จะเป็นหาปลาอะไรแบบนี้นะทุกคนโอเคก็ในวันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากให้พี่เขาเนี่ยไปทำให้ดูนะผมว่าวิธีดักมันต้องดักยังไงอะไรยังไงนะผมก็พี่เขาก็เก่งเรื่องการ หาปลาอยู่แล้วนะทุกคนก็เพราะว่าจากใครที่เคยดูช่องไมเมสวนเนี่ยพี่เขาก็เคยไปทำให้หลายคลิปอยู่นะมันได้ปลาตัวใหญ่เนี่ย นั่นเลยทุกคนโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราไม่อยากจะเสียเวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราไปเริ่มกันดีกว่าทุกคนมา โอเคทุกคนก็ในตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมแต่เราไม่เห็นที่ของปลาเลยเราไม่รู้ว่าเราจะดักที่ไหนดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองลงไปที่ข้างล่างดูนะครับผมว่าเราจะได้เจอจุดที่มันดีหรือเปล่านะครับผมโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูกันที่นู่นทุกคนที่นู่นนะ ที่นู่นเลยเราจะไปดูนั่นเลยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าทุกคนมา ทุกคนคือแบบตอนนี้เราก็ได้เจอจุดแล้วนะครับผมมันเป็นที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างที่สุดยอดเลยนะครับผมนี่ โอ้คือแบบมันค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยทีเดียวโอเคก็นั่นแหละทุกคนคือในตอนนี้นะผมเราก็จะต้องไปทำที่มันอีกนะครับผมเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันไม่มีที่อะไรเลย เมื่อกี้เราก็ได้เตรียมเอ่อ อันนี้ด้วยนะครับผม
ไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่ เพื่อที่จะทำให้กระดาษของเรามันแน่นขึ้นนะครับผมเพื่อให้มันจับกระดาษของเรานั่นแหละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำกันเลยดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวเสื้อที่ที่ไปเชลเลอร์ก็ดีหน่อยนิดนึง
ให้มันจะลอย
ขอโทษนะคัน
โอเคทุกคนก็ในตัวนี้นะผมเราก็จะต้องมัดที่นี่นะผมเพื่อให้เอ่อไม้ไผ่ของเราเนี่ยมันแน่นขึ้นนะครับผมนั่นแหละ คือตอนนี้พี่เขาก็กำลังมัดอยู่นะครับผมส่วนอันนี้นะผมเดี๋ยวเราก็จะต้องมาเสียบไว้ที่ทุกคน นี่อันนึงอันนึงส่วนกระดาษมันก็จะอยู่ที่ข้างบนนี้นะครับผมคือในตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำทีละอย่างดีกว่าตอนนี้มันงงๆอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เนี่ยทุกคนส่วนที่นี่นะผม เราก็จะต้องมัดอีกที่หนึ่งนะผมก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างที่สำคัญเลยนะครับผมแต่ถ้ามันหลุดนี่คือหลุดเลย
ไม่มาดีไม่ได้ครับดูปลาใหญ่นี่หลุด
ส่วนฝั่งนู้นนะครับผม ก็จะมีคน เนี่ยเขาไปหาปลานะผมเขาไปตกเบ็ดอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนแต่ที่เราทำเนี่ยคือเรามา ทำกระดาษยักษ์นะครับผมเราไม่ได้มาตกเบ็ด
เป็นไงบ้างครับพี่รอง
โอ้โหคือแบบตอนนี้รู้สึกว่ามันหนาวมากนะครับผม
อาชีพชาวประมงนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
โอ้โหคือแบบมีดมันคมมาก
เออ
เนี่ยทุกคนก็ส่วนที่นี่นะผมเราก็จะทำให้มันค่อนข้างที่เข้าก็ไม่ค่อยลึกนะผมเพราะว่าเราก็จะต้องมัดอีกนะครับผม ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราก็จะต้องมัดที่นี่นะครับผม
เราไปดูบน
โอเคทุกคนก็พี่เขานี่นะผมก็เป็นชาวประมงที่หาปลาเนี่ยอย่างมืออาชีพเลยนะครับผม ก็พี่เขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้ปลา ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะผมก็พี่ได้ปลาสูงสุด กิโลครับพี่ได้มา
หกสิบแปดสิบได้อยู่ครับ
โอ้ทุกคนโอ้คือแบบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
สุดยอดเลยนะครับผมนั่นแหละทุกคนมันก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นี่ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน นั่นแหละ โอเคคือตอนนี้เขาก็ได้มาไว้เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะต้องเอากระดาษลงมาไว้ที่นี่นะครับผมนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาวางกระดาษกันเลยดีกว่าทุกคนมา ก็วิธีขั้นตอนการดักนี้นะครับผมนี่ เราก็จะเอาที่นี่เนี่ยมาขึ้นไว้แบบนี้ส่วนข้างหลังนี้นะครับผมเราก็จะเกี่ยวไว้แบบนี้ อ๋อ ส่วนที่นี่เราก็จะทำไว้
เดี๋ยวต้องมีไม้อันหนึ่งถ้าเอาใหญ่ก็ถูกปลาใหญ่ถ้าเอาน้อยก็ถูกปลาน้อยครับ
อ๋อแต่ถ้าเอาใหญ่นี่คือหมายถึงว่าปลาถ้าปลาเล็กมันเข้าไปเนี่ย
ไม่ลงครับ
มันจะไม่หลุดนะครับผมมันจะได้เฉพาะปลาตัวใหญ่ๆนะครับผมนี่ทุกคนก็วิธีดูครับผมนี่คือผมจะแหย่เข้าไปนะ ถ้าสมมติว่าปลาเข้ามาใช่ไหมทุกคนมันจะมีเชือกอยู่นะครับผมที่นี่เนี่ยเห็นไหม นี่นะมันก็จะมีเชือกอยู่นะครับผม นั่นแหละก็ปลามันปลามันก็จะมองไม่เห็นนะครับผมถ้าสมมติว่าปลาเข้าไปเนี่ยดูนะครับผม นี่หนึ่งสองสาม นี่โอ้โหคือแบบสุดยอดเลยครับผมทุกคน นั่นแหละคือตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เราไปวางกันดีกว่าทุกคนเราไปดักกันเลยทุกคนมา ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะวางไว้ที่นี่นะครับผม นี่ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราก็จะต้องมัดไว้ที่นี่ ให้มันแน่นนะครับผมนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้เรามาทำกันดีกว่าทุกคนนี่นะทุกคนเราก็จะต้องมัดไว้ที่นี่นะครับผม เพื่อให้มันจะไม่ดิ้นไปไหนนั่นแหละ
ไม่อย่างงั้นนี่หลุด
ใช่ไม่งั้นนี่หลุดแน่นอนครับผม
ตัวปลาใหญ่นี่หลุด
ใช่ครับผม ก็วิธีมัดนะครับผมเราก็จะต้องมัดให้มันแน่นนะครับผมถ้ามันไม่แน่นนี่ มันจะไม่อยู่นะครับผมถ้าปลามันเข้า มาเนี่ย ก็ส่วนข้างหลังนี้นะผมเราก็มันจะมีเชือกอยู่นะผมเราก็จะต้องมัดไว้นะผม ก็เพื่อไม่ให้ เวลา น้ำมันแรงเนี่ยมันจะได้ไม่แบบแบบนี้นะผมถ้าเราไม่มัดเนี่ยมันจะทำแบบนี้ โอเค <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้นะก็หมายถึงว่าข้างล่างนี้นะผมหางมันเนี่ยมันจะออกมานะครับผมแต่ถ้าเรามัดไว้แบบนี้มันไม่มีโอกาสที่จะออกมาแน่นอนนะครับผมนั่นแหละก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะผม เดี๋ยวผมจะข้ามไปที่นี่เลย ถ้าเราไม่อยากให้มันหลุดเนี่ยเราก็จะต้องใช้ก้อนหินที่มันตัวใหญ่ๆแล้วก็แบนๆแบบนี้นะครับผม นี่ เราก็จะวางไว้ที่นี่เลยทุกคน นี่นะครับผม โอ้โอ้ นี่จะวางไว้แบบนี้ แล้วก็เราก็จะมาดักกันเลยทุกคนมา
ที่เขาเป็นนาทีแรกไว้ละ
เนี่ยทุกคนที่นี่เราก็จะต้องเอาขึ้นแบบนี้นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
เธอเดียว
เฮ้ยไปฮาลี
นี่มันที่นี่มันก็จะต้องเกี่ยวไว้แบบนี้นะผม
เรามีกิ่งไม้อันหนึ่ง
ใช่ก็วิธีขั้นตอนการดักก็ไม่ยากนะครับผมแต่ก็ เราก็จะต้องดูให้ดีนะผมถึงมันจะไม่ยากแต่ถ้าปลาเข้าเนี่ย ถ้ามันไม่แน่เนี่ยหลุดไปหมดเลย โอเคก็นั่นแหละทุกคน คือในตอนนี้เราก็ได้ดักไว้เสร็จแล้วนะครับผม ผมว่าเขาก็น่าจะหาปลาเหมือนเรานี่แหละทุกคนก็ในตอนนี้นะผมเราก็ได้ดักกันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาดูกัน ว่าจะได้ปลาหรือไม่นะครับผม คือในตอนนี้เนี่ยทุกคนฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับผม ทุกคนเห็นไหมมามาดูฝั่งนี้ ที่นู่นนู่นนะครับผมนู่นก็จะมีคนหาปลาอยู่เหมือนกัน เห็นไหมมองเห็นไหม
ปลาไม่เยอะ
น่าจะไม่เห็นนะครับผมเพราะมันไกลเกินเดี๋ยวพรุ่งนี้มากี่โมงครับหกโมงก็ถือว่าเช้าอยู่นะทุกคนก็เพราะว่าที่นี่เนี่ย เราก็จะต้องรีบมาดูนะครับผมแต่ถ้าเราไม่รีบมาดูเนี่ยก็เพราะว่าจะมีคนมาแอบมาดูอะไรต่างนะครับผมเราก็เลยจะต้องรีบมาให้เช้าหน่อยผมเราก็ได้ดักกระดาษไว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมที่จริงแล้วพี่เขาก็ดักไว้อยู่หลายอันนะแต่อันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดักเพิ่งมาดักในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้นะผมเราก็จะเริ่มกลับบ้านอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้นะครับผมนั่นเลยทุกคนก็ในตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มกลับกันแล้วทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะครับผมนั่นแหละแล้วพรุ่งนี้เจอกันมา อ่ะ อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับทุกคนก็ในเช้านี้นะผมเราก็จะมาดูกระดักที่เราได้ดักไว้เมื่อวานนะครับผมก็เนื่องจากว่าผมก็ในวันนี้เราก็ได้มาเพื่อนมาคนหนึ่งนะครับผม
อ่าโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาด้วยนะครับก็คือแบบมือผมเจ็บอยู่นะ นั่นแหละคือแบบยังไม่ได้เข้าป่าเลยนะทุกคนคือแบบผมก็พาอะไรไม่ถั่วครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าวัวกลับไปทำไมกินแล้วชิมาหรอ
เนี่ยรู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยไม่เนี่ย
โอ้ทุกคน ทุกคนปลาปลา นี่นะ
เนี่ยลูกกี่คนพ่อเจือ พ่อเจือลาเลยแหละเจือไป
หรอเนมเนเนเนโอ้ไปเนี่ยรู้รู้หรอเออ เออพ่อพ่อพ่อ นี่ทุกคนอู้ได้ปลามาตัวหนึ่งนะผม
กลับไปทาปลาร้าครับ
เอากลับไปทาปลาละ
ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวเราจะเอากลับไปทาปลาร้านะครับผม
หมด
เนี่ยทุกคนมันก็บูดแล้วนะครับผม เราไม่รู้ว่าใคร มันน่าจะโดนตะไคร่มันหลุดไปแล้วก็อะไรนี่แหละ ฮะ
โดนแน่นหลุด
ฮะ
อาบ้าจาหลุดโดนแน่นหลุด
โดนแน่นหลุดนะครับผมนี่ก็เลยตายนะครับผมโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะทิ้งแล้วนะ
เหรอ เจอเดี๋ยวปวด เรื่องอะไรเพื่อน
เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่นี่ก่อนนะครับผมว่ามันจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผม
เออ
โอเคก็อันนี้มันเป็นที่เขาดักไว้เมื่อวานนะครับผม นั่นทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูกันก่อนมา โอ้ทุกคนนี่นะมันไม่ลงนะอันนี้ โอเคเนื่องจากมันไม่ลงเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูที่นี่อีกทุกคนมาดูกันว่าจะได้ไหมนะ โอ้ทุกคนอันนี้นะคือมันไม่ลงนะครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปดูกันอีกที่ข้างบนว่ามันจะได้อีกหรือเปล่านะครับผมนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นไปกันเลยทุกคนมา โอเคทุกคนก็ในตอนนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เราได้ดักไว้นะผมว่า มันจะได้ไหมนะทุกคน
เฮ้ยทุกคน มันลงครับผม
เฮ้ยอ่ะร้อนเลยนะแม่
หัวร้อนนะพี่
ร้อนเหรอ
เฮ้ยทุกคน
อันนี้มันลงครับผมแต่เราไม่รู้ว่ามันได้ปลาไหมนะ โอ้ โอ้ทุกคน มันลงครับผมอันนี้ โอ้เดี๋ยวตอนนี้ เราจะไปดูกันดีกว่าทุกคนมามาดูกันเราจะไม่มากเรือแล้วนะครับผม
ด้วย
คือแบบเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าจะได้ไหม
มาดูสิ
แต่มันลงนี่ผมว่ามันก็น่าจะโดนนะครับผม มันมันไม่คลิก เออโหเราครีครี เจอปากกาเด้ โอ้โหเราครีครีเราไม่คลิกบายกันนะ โอ้ทุกคนนี่นะ
หลุมหมดเลยครับน่าจะตัวใหญ่ครับ
ใช่มันหลุดหมดเลย ดูอันนี้มันก็หลุดนะครับผม โอ้
เร็วๆสิ อย่าดูนะปลาอะไรเนี่ย
ช่วยอะไร
เฮ้ย
โอ้
ได้
จัดดูปลาแล้วเนี่ยมาจับดู
ไม่เป็นไร
เนี่ย
เว้ย ว่าเธอเนอะทุกคน <laughs> มันโดน
ตัวมาใหญ่ครับ
เออ
โอ้โห
เว้ยเว้ยทุกคน
ปลามันใหญ่ครับ
อี
โอ้
เว้ยปะตัวอย่าง
ประมาณ สิบกิโลยี่สิบกิโลครับ
เอ๊ะเว้ยรองเท้ารองเท้าเว้ยตะก้อนเก็บให้หน่อย อีเปรวะ
เร็วๆเลยครับ มันจะหลุดเว้ย อย่างนี้ไม่เคยโดนครับโดนใหญ่กว่านี้นะครับ
อี
ตาดำ
เปรวะนะตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับผม นะ
โหไซส์ประมาณนี้ประมาณกิโลครับยี่สิบกว่า
ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าครับ
อีอีอันโดราหรอ โอ้ทุกคน คือแบบตัวมันใหญ่มากนะครับผมเดี๋ยวเราขอหารทางนี้มาก่อน มาทางมาทางนี้
ว่ามันจะหลุด
โอ้ทุกคน
ปลามันเด้งหมดแล้วดูสันลั่น
เออเออดูครับผมปากมันอันนั้นหมดแล้วนะครับผม มันโดนไส้ล่างนี่นะครับผม โอ้ตัวใหญ่มากนี่กลับจับไหม
จับดิลองจับดูดิมันดิ้นหรือเปล่า
มาลองเอามือมาดิ ตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ประมาณกิโลครับพี่
ยี่สิบกว่าครับ
โอ้
น่าจะยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าเลยนะทุกคนตัวนี้
คือแบบ
ตัวมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม
คุณคิดว่าสามสิบกว่าแล้วครับ
เอาเอาเอาเร็วๆ เดี๋ยวมันจะหลุด
มาเดี๋ยวเราเอาออกกันดีกว่าทุกคน
<coughs> ไม่มีถุงแล้วครับ
นานๆได้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
ว่า
เดี๋ยวผมไปเอาถุงให้ครับ
อืมจ่อยอ่ะโอเคทุกคนก็ในตอนนี้นะผมเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงนะครับผมเมื่อกี้เราก็ได้ดูมาหลายอันนะผมแต่อันนั้นมันไม่ได้สักตัว แต่มันไม่ลงนะผมอันนี้มันลง
เดี๋ยวดูดูปลาครับโชนเนี่ยโชนเนี่ยโชนเนี่ย
อีอี ทุกคน
บ้า
ดูมือผมด้วยเดี๋ยวพี่
อุ้ย คือแบบตอนนี้มันแข็งแรงมากนะครับผม
อย่าพวกกันนั่นน่ะ ล่ะ
มาเนี่ยเหรอ
อืม
อืม โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราจะใส่ไว้
กลัวได้
ใจไงเนี่ย
แต่ป้าเราครับ
อืม
อุ้ยเขาเจ๋ขอ เอาหน่อยดิ
กระเดียกระดิกเด้อ
เออพอดีเลยเข้าในถุง
โอ้พอดีเลยทุกคน เอ๊ะจะเสียบเข้าไปยังไงเนี่ย โอ้
คุณสอโคตรโคตรโคตรใหญ่เลยครับ
ใช่โคตรใหญ่เลย
โอ้
อืม
ไม่ได้มาหลายวันแล้วครับเนี่ย
อืม
อ๋อ
นี่ทุกคนคือแบบอันนี้คือยังตัวเล็กอยู่นะผมปกติพี่เขาจะได้ใหญ่กว่านี้นะผม
ใหญ่กว่านี้ครับ
ใช่ผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเอาขึ้นเรือ
ประมาณสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบครับ
ตอนนี้เราเอาขึ้นเรือกันดีกว่าทุกคนมา
ไม่อย่างนั้นนี่ ไม่ได้แล้วครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะผมประมาณยี่สิบกว่าโลก็ใหญ่มากพอสมควรแล้วนะแต่ถ้าเป็นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบร้อยโลนี่
ครับผม โอ้โหคือแบบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่ไซล่างนี่น่าจะพังหมด
ใช่ครับผมแต่อันนี้ไซส์มันหักแล้วนะผมเมื่อกี้มันหักไปสองเส้น
มันหักไป สองเส้นครับสองซี่ไม่ใช่ครับ
สองซี่ครับผมนี่นะทุกคนมันก็เต็มค่อนข้างที่จะเต็มกระสอบเลยนะผม
คือแบบค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะทุกคนคือแบบ
ว้าว ใช่ครับผม
ยี่สิบกว่านี่ก็หายากอยู่นะ
ใช่ปลาตัวใหญ่แบบนี้คือเราไม่อยากทำเมนูนะผมเพราะถ้าเราทำนี่กินไม่หมดแน่นะผมแค่หางนี่ก็ดูครับผมอิ่ม
มันใหญ่เกินครับ
อิ่มแล้วนะผมแค่หางนี้แต่ทั้งตัวนี่น่าจะกินไม่หมด
กล้องเดียวอีกก็อีกแล้วหัน
ใช่ต้องกินทั้งหมู่บ้านเลยมาเนี่ย
จะเลิกคุยทั้งนั้น
โอเคก็เดี๋ยวแล้วแต่พี่เขานะผมว่าเขาจะทำอะไรยังไงต่อไปนะผมเดี๋ยวเราก็ได้มา
เอาไปไข่สิครับต้องไปไข่อยู่แล้วครับ
เอาไปขายใช่ไหมครับนี่คือขายโลเท่าไหร่ครับ
ครับผม ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องไปดูที่เอ่อคนซื้อนะผมว่าเขาจะซื้อโลเท่าไหร่อะไรยังไงนะผม
ประมาณสองสามร้อยได้อยู่มั้ง
สองสามร้อย
ถ้าตัวเล็ก
ตัวเท่านี้สองสามร้อยเหรอ
ครับไม่ใช่ตัวหนึ่งกิโล
อ๋อต่อกิโลอ๋อต่อกิโลละสองร้อยสามร้อยนะทุกคน
ถ้า คือแบบราคาปลานี่ผมจะบอกให้ทุกคนรู้เลยนะครับถ้าปลาตัวเล็กนี่มันจะถูกกว่านะครับปลาปลายิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะครับ
อ๋อ
บางทีนี่ปลาพวกนี้นะครับ มันขึ้นเป็นสามร้อยเลยนะครับโลละสามร้อยเลยนะครับ
อู้ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้ทุกโอเคทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนที่พี่เขาไปขายกันดูทุกคนว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะว่าตัวนี้เนี่ยจะได้ประมาณกี่บาท
กี่พันนะครับ
ก็ในปลาตัวนี้เนี่ยก็จะได้ในราคาตกอยู่ที่กี่บาทนะครับผมก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับผมไปดูกันเลยว่าจะได้กัน เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกคน
นั่นแหละ
มาเดี๋ยวลองชั่งดูเลย
สิบเก้ากิโล
โอ้สิบเก้า เอาไม่ถึงยี่สิบหรอทำไมตัวใหญ่อะ โอ้ยชิบเลยล่ะ
เย่ชีคุย
โอ้ทุกคน นี่นะมันก็ยังไม่ถึงยี่สิบเลยนะผมมันก็ประมาณสิบเก้าโลนะผมมันก็ตัวขนาดนี้แล้วอ่ะทุกคน
ชีคุยกิโลเมตร ได้ประมาณแล้วพอดีเลยครับ
ใช่ครับผมเท่าไหร่ครับโอ้ทุกคน สามพันสี่ร้อยยี่สิบนะผมทุกคน โอ้คือแบบ แค่วันเดียวนะทุกคนก็ได้สามพันกว่าแล้วโอ้โหคือแบบพี่เขานี่สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยววันไหน
นานๆนานๆครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับน้ำน้ำขึ้นปลาก็ใหญ่ขึ้นครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยว ใช่ผมสวัสดีครับคุณมาเมียสวัสดีครับ
นะคือแบบ
ครับสวัสดีครับ
เจริญพรเยอะๆตอนนี้คุณมาเมียสมาร่วมรายการกับเรานะฮะ
ใช่ใช่แล้วครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
ใช่ครับอันนี้จะไปย่างทำเมนูอะไรครับ
ใช่ครับผม อ๋อนี่คือไปขายแล้วครับ
มาขายเสร็จแล้วขายเสร็จแล้วครับอันนี้ขายเสร็จแล้วไม่ย่างแล้วครับ
ขายไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับผมโอเคทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้คุณมาเมียสปิดคลิปให้นะครับผม
ไปที่ไป
โอเคครับผมเจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้สวัสดีครับผม
ต้มไง
บ๊ายบาย
ไป